มาที่ มาทางนี้เดี๋ยวรถ อ่ะแม่โยนนะ แม่โยนอ่ะ เดี๋ยวรถมา ทางนี้อ่ะโยนทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวรถมา มาเร็วๆมาเอาเร็วๆเนี่ย ยังจะถอยกลับอีกมาแม่นี่แหละอ่ะไม่เอาละ ไม่ดูแล้วเร็วๆจะไปแล้วเร็วๆครับไปเลย ไปครับไป รถมาเร็ว รถมา ไปแล้ว เดี๋ยวเขาแย่งเอาอยู่นั่นแหละกินนั่นแหละเดี๋ยวด่างมันแย่งเอา อยู่ตัวเดียววันนี้ กินนะลูกกินซะ ไอ้พวกนั้นไปไหนล่ะเมื่อวานนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนวันนี้ไม่มีเลย ไปกินในดงหญ้า ไม่ไปแล้ว ตาขาวกลัวไปหมด รออยู่นี่เอง อ่ะ เร็วเลย เร็วเร็วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะไอ้ดำอ่ะ เขาคาบกันไอ้ดำไม่มีหรอกต้องรอก่อนนะให้เสือเอาเสืออ่ะ เสืออ่ะ เสือเร็ว มาเอาเร็ว ไอ้ด่างหาย เร็วไม่ไปแล้วเร็ว มาเอาเสือมาเอา เอากลัวอีก มาเอาเร็วเร็ว กลัวทำไมแล้ว มาเอาเร็ว เร็ว เดี๋ยวไอ้ด่างมาแย่งเอานะ ไอ้ด่างไปไหนไม่รู้ ข้าวหมดแล้วเนี่ย มา มาจากไหนก็ไม่รู้กันเยอะแยะเนี่ย หืม ยืนมองอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไอ้ดำแย่งอีก